เจริญพรท่านผู้ชมแฟน Facebook ของหลวงพ่อสังคมครับ วันนี้ Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดลครับ สิ้นเดือนพอดี 30 เมษา พาท่านมาชื่นชมกับ Khok Nong Na ธนาคารน้ำโมเดล ที่หลวงพ่อสังคมได้มาออกแบบถวายพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.หรรษาครับ วันนี้ได้มาพิสูจน์กันชัดๆเลยว่า Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดลมันเจ๋งยังไงท่านผู้ชม สวยงามแค่ไหนครับ ท่านจะได้ชมกันครับ พาท่านผู้ชมลัดเลาะว่า Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดลที่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ 1 ปีเต็มๆครับ Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดล พาท่านผู้ชมได้มาชมความอลังการของท่านศาสตราจารย์ดร.หรรษาครับ หลวงพ่อท่านจัดเป็นสถานที่อบรมด้วยท่านผู้ชมครับ สวยงามมาก 1 ปีเต็มๆ Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดลครับ สวยงามมากครับ พาท่านผู้ชมผ่านไปดูว่าการจัดภูมิทัศน์นะครับของพระอาจารย์ท่าน แล้วก็นำแนวทางการออกแบบแล้วก็ขุดโคกหนองนาการปลูกต้นไม้ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ในการดูดน้ำปั๊มน้ำขึ้นมานะครับเนี่ยคือสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้เห็นเป็นประจักษ์ว่า Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดล เป็นต้นแบบของโคกหนองนาจริงๆท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมค่อยๆเดินลัดเลาะไปนะครับ สวยงามมาก ท่านจะเห็นว่าการปลูกต้นไม้นะครับ เราจะปลูกเป็นป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่าง ปลูกแบบหลุมพอเพียงหรือหลุมสามัคคีนะครับ ที่พระอาจารย์สุภาพท่านได้แนะนำเอาไว้นะครับ ดังนั้น Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดล ก็ได้ข้อแนะนำจากครูบาอาจารย์หลายท่านโดยเฉพาะศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์นะครับ พระอาจารย์สังคมก็ได้มาออกแบบให้ท่าน ปรับเปลี่ยนแบบไปตามภูมิสังคมครับนะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้งดงามเป็นธรรมชาติที่สุด ซึ่งการปลูกป่าแบบผสมผสานนะครับ สูงกลางเตี้ยเรียดินไม้หัวนะอย่างที่ท่านผู้ชมได้กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ น้ำ 30% นา 30% ป่า 30% นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของเรา ซึ่งได้เลียนแบบแล้วก็ได้แนวคิดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ครับ จนกระทั่งเปลี่ยนผ่านมายังพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 ของเรา จนกลายมาเป็น Khok Nong Na แห่งน้ำใจและความหวัง หรือ Khok Nong Na อารยเกษตรในปัจจุบันครับ หลวงพ่อพระอาจารย์ดร.หรรษาท่านปลูกกระท่อมไว้ทุกจุดร่มเย็นสบายครับ อย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นนะครับว่ามีป่ามีไม้มีน้ำมีนา แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีปลาแล้วก็เกิดความร่มเย็นชุ่มชื้นครับ อย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ในขณะนี้ นี่คือ Khok Nong Na สันติศึกษาโมเดล ของศาสตราจารย์ดร.หรรษานะครับ ท่านผู้อำนวยการ International Peace ของมจรนะครับ ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพ Phra Sangkom ธนปัญโญ ก็ขอเรียนให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบว่า Khok Nong Na ธนาคารน้ำถ้าทำถูกต้องแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะให้อาตมาภาพออกแบบให้ฟรี คำปรึกษาฟรีนะครับ ขุดในราคาเป็นธรรมก็ขอให้ติดต่อมาที่ 0895742528 ขอเจริญพร ขออนุโมทนาทุกท่านที่ตั้งใจจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองของเราครับ